อ่ะ
เจ้าของบ้าน
อ่ะพี่ปูก่อนเลยครับผมพูดถึงแกนสำคัญของรายการครับผู้ชมจะได้เจอกับอะไรบ้างครับรายการนี้
ค่ะสำหรับแกนสำคัญของรายการนี้นะคะก็ผู้ชมก็จะได้ ดูความสามารถของน้องๆนะคะเป็นเวทีที่น้องๆเนี่ยจะได้เข้ามาแสดงความสามารถในด้านของหมอลำนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ดูพ่อๆดูเจ้าของวงของแต่ละวงซึ่งเป็นแนวหน้าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลยนะคะของประเทศไทยเลยเนี่ยนะคะเขาจะแชร์ประสบการณ์เขาจะวางแผนที่จะเลือกคนเข้าทีมเขาจะขุนคนให้เป็นไอดอลคนแรกนะคะจะเป็นหมอลำไอดอลคนแรกของเมืองไทยเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงนะคะทุกคนตั้งใจมากก็ พี่ๆพ่อๆนะคะทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะคะที่จะสร้างน้องๆเนี่ย ที่มีประสบการณ์นะคะจากเวทีเนี้ยให้เป็นหมอลำไอดอลให้ได้ค่ะ
ครับอ่ะพี่หน่อยเสริมหน่อยครับผมในฐานะ ผู้ทำให้เกิดรายการนี้เหมือนกันครับครับหน้าเข้าไปนิดนึงครับโอเค
ครับ แก่นของมันใช่ไหมครับอย่างที่บอกเลยครับมันเริ่มจากผมเลยครับที่เป็นคนที่ไม่เคยรู้จักหมอลำเลยแล้ววันหนึ่งได้ไปรู้จักแล้วก็หลงรักพอหลงรักปุ๊บเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออยากทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักเหมือนผมเนี่ยครับได้มาดูแล้วก็ได้หลงรักเหมือนผม
ครับ อืม ครับ
แก่นของมันคืออันนี้เลยครับของผม
อืม ครับพี่หน่อยฝากรายการนี้อีกนิดนึงครับว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับพี่
มีความ หวังนะครับว่าอยากให้
อืม
เป็น Soft Power ให้ได้
ครับ
อยากให้มีเทศกาลเหมือนเทศกาลสงกรานต์ของเราอะครับให้หมอลำเนี่ยเป็นเทศกาล festival ให้ได้
ครับ
จัดปีละครั้งก็ยังดีเนี่ยเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยให้ได้ครับ นี่คือสิ่งที่อยากให้เกิด
อ่า อ่ะพี่แอนบ้างครับพี่แอนในฐานะโค้ชบ้างครับเล่าความสนุกที่ถ่าย
ค่ะ
เทียบมาเลยจ้ะมาเลย
ทำไปแล้วมาพี่แอนเดินเดินเดินเข้ามาเลยครับเล่าถึงความสนุกของรายการหน่อยครับที่แบบถ่ายทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
ค่ะ โอ้โฮ ก็ รายการหมอลำไอดอลนะคะครบรสจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็น สนุกมันฮาแล้วก็ที่สำคัญยังได้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการร้องการรำด้วยนะคะก็ถือว่าได้รับเกียรติจากโคชที่ถือว่าเป็นอาจารย์ทั้งนั้นเลยค่ะในทุกๆทีมนะคะได้มา มอบความสนุกสนานแล้วก็มามอบความรู้ให้กับผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านก็ยังได้ความรู้ไปได้อีกค่ะ
ครับอ่ะพี่เบิ้ลเสริมหน่อยในฐานะโค้ชนิดนึงเข้าไปนิดนึงโอเค
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ใหม่แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเปิดกว้างมากขึ้นทางด้านของโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางทีวีจากสมัยก่อนเราจะได้เห็นหมอลำผ่านการนั่งรถไปดูล้อมสังกะสีเสียตังค์เข้าไปดูแล้วพี่ๆน้องๆทุกคนก็คือได้มารวมตัวกันวันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆและผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบหมอลำอาจจะลำไม่เก่งแต่วันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์ใหม่และก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามมากๆผมเชื่อว่ามันจะปังทั้งโซเชียลและก็ทางมีเดียทุกช่องทางแน่ๆแล้วก็จะทำให้เด็กๆยุคใหม่ที่ไม่ค่อยได้ฟังหมอลำมาใส่ใจแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของหมอลำมากขึ้นครับ
อ่ะพ่อเอ๊ะครับมาเสริมนิดนึงครับตัวพ่อของวงการครับ
เชิญครับพ่อ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมรายการนี้
ครับก็รู้สึกภาคภูมิใจในคำว่าหมอลำซึ่งแต่ก่อนก็หวั่นอยู่คิดอยู่ว่าหมอลำเราจะ หมดไปไหมจะมีใครอยากเสพจะมีใครอยากดูจะมีใครอยากฟังไหม ก็หลังจากที่ได้มาทัวร์แถวกรุงเทพบ่อยๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ไปบิ๊กเมาน์เทนก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าคนยุคใหม่คนสมัยใหม่แต่งตัวที่จะเหมือนจะไปดูเกาหลีโชว์เกาหลีแต่กลับมาตีลังกาอยู่หน้าเวทีหมอลำ มันก็เลยทำให้เราแบบทำยังไงถึงอยากจะให้มันกว้างกว่านี้ไปอีกก็ จังหวะเหมาะพอดีก็คุณครูกับ
ทีมงาน
ทีมงาน พี่หน่อยนี้ก็ได้มา ชักชวนแล้วก็มาเล่าความเบื้องต้นให้ฟังว่าอยากให้หมอลำเนี่ยมันตีแผ่ออกไปมากกว่านี้แล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วม บางคนก็คิดว่าตัวเองลำเป็นเฉยๆบางคนร้องได้แต่ลำไม่เป็นก็อาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ทีนี้รายการนี้มันสามารถที่เอาทั้งร้องทั้งลำทั้งเต้นมารวมในคนคนเดียวแล้วก็จะทำให้เป็น ครั้งแรกรายการแรกที่จะทำให้เกิดหมอลำไอดอลเกิดขึ้นครับ
สุดท้ายครับพี่ซีครับฝากในฐานะพิธีกรครับเชิญชวนรายการนี้หน่อยครับ
ครับ ก็เอาจริงๆผมว่าทุกท่านก็เชิญชวนไปหมดแล้วนะครับผมว่ามันแน่นอนมันมีแต่ความสนุกมันมีแต่ความหรรษามันมีแต่ความม่วนนะครับผมว่าทุกท่านได้พูดได้ชัดเจนแล้วตัวผมเองเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยรายการตอนแรกผมยังงงเลย ผมน่าจะเป็นจุดที่ไม่เข้าพวกที่สุดแล้วครับ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่มันได้ถูกพิสูจน์และการันตีแล้วพ่อเพิ่งเล่าให้ฟังว่าตอนที่พ่อไปออก Big Mountain มีกลุ่มวัยรุ่นมีเด็กวัยรุ่นที่มาตีลังกาครับนั่นคือไม่ใช่จริง ๆ แล้วไม่ใช่กลุ่มที่เป็นหมอลำด้วย
ใช่ไม่ใช่ด้อมหมอลำเลย
เขาแต่งตัวธรรมดา
ตั้งใจไปดูอย่างอื่นด้วย
เขาฟังไม่รู้เรื่องซะด้วยซ้ำงั้นแปลว่าคนเหล่านั้นก็เหมือนผมนี่แหละงั้นแต่ว่ามันคือความมหัศจรรย์ของงานศิลปะครับบางสิ่งบางอย่างผมเชื่อว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมเองอ่ะทุกคนมีดนตรีในหัวใจอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจความหมายหรอกครับเราไม่ต้องรู้หรอกครับว่าที่มาที่ไปเป็นอะไรแต่วันนี้มันเป็นพื้นที่ให้เราได้เปิดใจผมเป็นเหมือนสะพานเชื่อมต่อระหว่างคนที่ชอบหมอลำและคนที่ไม่เคยสัมผัสหมอลำมาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะถูกเชื่อมต่อกันตรงกลางผ่านความสนุกสนานงั้นเราการันตีด้วยชื่อเสียงของ พ่อทุกคนและเราการันตีด้วยความสามารถของบริษัท Workpoint ที่อยู่มานานและสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ในประเทศไทยไปถึงต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หน่อยต้องการคือวันนี้พวกเราช่วยกันครับความเป็นอัจฉริยภาพของอาจารย์หมอลำทุกอย่างมันจำเป็นต้องมีผู้สืบทอดและส่งต่อมาช่วยกันครับ เราจะมี K-pop J-pop อะไรก็ตามแต่วันนี้หมอลำคือสิ่งที่เป็นรากเหง้าของคนไทยช่วยกันสนับสนุนทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้หมอลำ fever มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นการันตีครับว่าหมอลำไอดอลสนุกแน่นอนครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปแป๊บนึงครับอินเสิร์ตถ่ายรูป คุณขยับไปนะ
รถมาข้างหน้าเลยลูก
เห็นไหมคะพี่โจ
เข้าไปใกล้ได้เลยครับเดี๋ยวเข้าไปชิดกันเลยครับ
มาน้องมาลูก อ่า อ่า พี่โจเห็นเนอะ
แอนมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปยืนพี่แอนมาอยู่นี่พี่ไปอยู่กับบอย
บอยแอนครับ
ได้ พี่ไม่มีอะไรหรอก คนรู้จัก ไม่เป็นไรพี่อยู่นี่แหละพี่อยู่ข้างบอย
เย้
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมลูก
เย้
1 2 3
ขอบคุณทุกคนค่ะ